สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ตูนจะมาอธิบาย O-NET ปี 41 นะครับ เป็นข้อสอบ O-NET ม.6 เรื่องเลขยกกำลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยข้อที่ 2 นะครับเขาบอกว่าจงหาค่า x จากสมการตัวนี้นะครับ1บวก1ส่วน2ยกกำลัง 3x ลบ1เท่ากับ8ส่วน27แล้วก็จะมี choice ตามนี้นะครับน้องเพราะนั้น น้องๆเคยแก้สมการเลขยกกำลังเนาะคือเราจะต้องทำให้ฐานเนี่ยเท่ากันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำตัวนี้ให้คล้ายๆตัวนี้ก่อน วิธีการคือเราจะทำอย่างนี้ครับน้อง ก็คือเอา2เนี่ยคูณขึ้นหา 1 ก็ได้เป็น2นะครับ แล้วก็เอา2เนี่ยมาบวก 1 มันก็จะได้เป็น3นะฮะ มันก็จะได้3ส่วน2ยกกำลัง 3x ลบ1เท่ากับตัวด้านนี้นะครับน้อง ก็คือน้องเขียนไปเลยว่าได้2ส่วน3ยกกำลัง3พอตรงนี้น้องเห็นไหมครับว่าเราเนี่ยรวมด้านซ้ายมาเป็นตรงนี้แล้ว แล้วก็รวมด้านขวาเนี่ยมาเป็นตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าฐานเนี่ยมันยังไม่เท่ากัน มันยังอยู่ในรูปของการสลับกันอยู่นะน้องก็คลิกตัวนี้ได้นะครับ กลายเป็นจาก2ส่วน3เป็น3ส่วน2ยกกำลัง ติดลบนะครับ น้อง ตรงนี้จะเป็นบวกเนี่ยก็มาติดลบพอเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใส่3ส่วน2ยกกำลัง 3x ลบ1หลังจากนั้นด้านล่างเนี่ยเท่ากันแล้วนะครับ น้องน้องก็ ตัดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือตัดทิ้งไปทั้งแถบเลย น้องก็จะได้คำตอบตรงนี้นะครับ สมการแถวบน 3x ลบ1เท่ากับลบ3นะครับน้อง หลังจากนั้นน้องก็เอา ลบ1เนี่ยย้ายมาบวกนะครับ ก็จะได้เป็น ลบ3บวก1น้องก็จะได้เป็นนะครับ ลบ3บวก1น้องก็จะได้ลบ2หลังจากนั้นน้องก็เอา3เนี่ยไปหารลบ2นะครับ3หารลบ2ได้เท่าไหร่ครับน้อง เก่งมากครับได้ลบ2ส่วน3และลบ2ส่วน3เนี่ยก็ถือว่าเป็นคำตอบของสมการนี้แล้วนะครับ ก็ตรงกับช้อยนะครับน้องครับ2ส่วน3เนี่ยมันก็เนี่ยครับ2ส่วน3จะตอบช้อยข้อขอไข่นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือมันจะมีช้อยหลอกด้วยตรงนี้น้องต้องระวังนะครับ โอเคครับ วันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ พี่ตูนก็ฝากไว้แค่นี้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ